ก็มาถึงชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับกับเดือนที่ดาวพฤหัสนะครับเดือนมีนาคมดาวพฤหัสยังลอยเด่นอยู่เป็นราชาโชคในเรือนการงานนะ แล้วก็ดาวที่มีการขยับโยกย้ายไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารดาวศุกร์นะครับก็ยังย้ายไปร่วมกันอยู่แต่ไปอยู่ในเรือนมรณะ เอาเป็นว่าในเดือน มีนาคมชาวลัคนาราศีกรกฎ การงานการติดต่อประสานงานจะเป็นไปในทางที่ดี ได้เงินดีเดือนนี้หาเงินได้ดี นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็โคจรไปอยู่ในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศเรื่องทางไกล ใครทำธุรกิจทางไกลติดต่อทางไกลนะครับหรือมีลูกค้าเป็นชาวต่างชาติหรือ นะครับมีเขาเรียกว่า คู่ค้าขายกันที่ต้องดีลกับการเดินทางต่างๆเนี่ย จะได้รับความสำเร็จดี นะ แต่ก็บอกก่อนว่าชาวลัคนาราศีกรกฎดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยไปอยู่กับดาวไปอยู่ในเรือนของดาวคู่มิตร นะครับแต่ก็มีดาวที่เป็นศัตรูอยู่เหมือนกันเหมือนกับว่าคุณเองนั้นหาเงินหาทองได้เยอะแต่ก็ต้องมีการลงทุนบางอย่างเพิ่มเติมนี่คือชาวลัคนาราศีกรกฎ 1-5 นะครับมีความจุกจิกยุ่งยากใจอยู่บ้าง แต่งานก็จะมีความสำเร็จดีเป็นความยุ่งยากใจที่คุณสามารถจะแก้ไขได้ 6-10 การเงินการทองดีมีความสำเร็จมีโชคดีเรื่องเงิน ได้เงินพิเศษค้าขายดีหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง 11 จนถึง 15 ช่วงนั้นจะมีเรื่องของความรักเข้ามานะครับ มันจะมีใครมาแอบกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันนะในช่วงนั้นหรือไปปิ๊งปิ๊งปังปังกันอยากจะแอบนัดเจอกันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะในช่วง 11 จนถึง 15 มีนาคม 16 ถึง 20 งานยังมีความสำเร็จต่อเนื่องมีความเจริญก้าวหน้าต่อเนื่องและเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากแห่งการติดต่อประสานงานในทุกๆรูปแบบ 21 จนถึงวันที่ 25 ช่วงนั้นความรักทำให้ว้าวุ่นใจนะครับว้าวุ่นอีกแล้วชาวลัคนาราศีกรกฎ ฉะนั้นใครเข้ามาคบใครเข้ามาคุยดูให้ดีนะครับว่าเข้ามาแล้วทำให้เราดีขึ้น happy ขึ้นหรือว่ามีความทุกข์ใจกว่าเดิมนะ ต้องแยกแยะนิดนึงและความรักจะอบอวลไปจนถึงปลายเดือนเลย นะครับนั่นก็คือ 26 จนถึง 31 มีนาคม อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดาวศุกร์และดาวอังคารต่างก็ไปอยู่ในเรือนมรณะทั้งคู่ อยู่ร่วมกับดาวเสาร์ระวังสุขภาพร่างกายนิดนึงนะชาวลัคนาราศีกรกฎนะ แต่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยซินแสหมิงขออธิบายเพิ่มเติมให้ชาวลัคนาราศีกรกฎฟังว่า ดวงชะตาของคุณในเดือนมีนาคมนั้นภาพรวมๆผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่ได้ขี้เหร่เลย นะครับแต่อาจจะมีรายจ่ายจุกจิกเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัว นะครับหรือบางคนซ่อมบ้าน บางคนซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านมีการซ่อมบ้านก็ต้องใช้สตุ้งสตางค์ทั้งแหละ นะ ดาวศุกร์นะครับไปอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุก็มีความเป็นไปได้ นะครับที่อาจจะต้องซ่อมบ้านอะไรก็แล้วแต่มีความเป็นไปได้อยู่ อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในเดือนมีนาคม นะใครนะครับที่ทำธุรกิจติดต่อทางไกล ไม่ว่าจะเป็นการส่งสินค้าไปขายหรือนำสินค้าเข้ามาขายหรือมีลูกค้าที่เป็นคนต่างชาติอยู่แล้วนะให้คุณรู้ไว้เลยว่า มีความสำเร็จรออยู่นะครับแล้วมีโอกาสที่จะมีอินคัมเข้ามาแบบจำนวนมากๆนะหรือว่าซื้อขายกันทิ้งเยอะๆก็มีความเป็นไปได้นะครับ ดาวพฤหัสที่ยังลอยเด่นอยู่ในเรือนการงานนั้นนะครับเป็นอะไรที่บอกไว้ชัดเจนมากๆว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนดีอยู่ ใครที่ต้องทำงานที่ต้องอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ในวงราชการรัฐวิสาหกิจหรืองานที่ต้องอาสาผู้ใหญ่ทำผู้ใหญ่จะเมตตาผู้ใหญ่จะให้ตำแหน่งที่ดีหรือว่าหาอะไรที่เป็นช่องทางที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎ อีกอย่างหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในเดือนมีนาคม นะ2567นะครับดาวมันจะบอกว่าไงดีอ่ะคือดาวต่างประเทศมันเด่นมากอ่ะ ใครที่มีโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วจะต้องทำในเดือนนี้พอดีที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ อย่าได้คิดช้าอย่าได้คิดเยอะนะครับ จังหวะดีๆไม่ได้มาบ่อยๆตัดสินใจได้ปุ๊บทำเลย มีความสำเร็จรออยู่เพราะดาวมันไปอยู่ในเรือนสุภาตั้งหลายดวงแล้วไปตรีโกณร่วมธาตุน้ำด้วย ถือว่าจะนำพาความสำเร็จมาให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นเดือนที่การงานโดดเด่นมากก็แล้วกัน เงินก็หาได้เยอะแหละแต่รายจ่ายเพียบ สงสัยได้ซ่อมบ้านอะไรสักอย่างหนึ่งหรือไม่ก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์เอาเป็นว่าอะไรที่เกี่ยวกับบ้านช่องนี่แหละ จะมีรายจ่ายออกไปเกี่ยวกับพวกนี้แต่ก็ใช้จ่ายไปแล้วก็โอเคนะ happy ดีนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านโชคดีนะสวัสดีครับ